สวัสดีค่ะ มาพบการรายงานข่าวสภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างช่วงบ่ายนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ โดยที่การคาดการณ์ลักษณะอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ พบว่าจะมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าค่ะ โดยที่อุณหภูมินะคะ จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาค่ะ มีลมจาก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ความเร็วอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อุณหภูมิสูงสุดนะคะ อยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ อยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ในส่วนของการคาดหมายลักษณะอากาศนะคะล่วงหน้า เจ็ด วัน หรืออยู่ในช่วงวันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ พบว่าจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะคะ กับมีลมแรง โดยที่อุณหภูมินะคะ จะลดลง ห้าถึงเจ็ด องศา มีลมจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็วอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยการคาดการณ์อุณหภูมินะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูง เอ่อ ต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการรายงานข่าวสภาพอากาศประจำวันนะคะ โดยที่ขอฝากให้ประชาชนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ เนื่องจากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างของเรานะคะ จะมีอากาศหนาวถึงเย็นนะคะ ปกคลุมแทบจะทั่วทุกพื้นที่นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน